โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ MR WINGAMER์ คนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมารีวิว mod นะฮะ ชื่อ mod มีชื่อว่า Dragon นะฮะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า mod มังกรนะฮะ ในนี้เราสามารถขี่มังกรได้อย่างที่ผมขี่อยู่ในตอนนี้นะ ที่บับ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  ปุ๊บ
ตเตรสระเอตอเต่ารอเรือไปต้องหู เอ ตอเต่า รอเรือไม่เอกแปลว่าเตรครับ
เล่นซูมสักแป๊บหนึ่ง
จานสระอำ วอแหวน
นะก็มาเริ่มกันเลยนะก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือมังกรนะครับ
เรือ
มันก็จะอยู่ล็อก มันจะเป็นไข่ให้มันจะอยู่ล็อกตรงนี้นะฮะ แล้วก็วิธีสปาวนะฮะมันก็จะมีหลายพันนะฮะนี่ พันนี้
นอหนู
ดู สโตมีปะวะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่น้ำมี
ออ่าง
ก็ซันเดอร์ แบะแบะแบะอะไรก็ไม่รู้
ดิดพิมพ์ดอเด็กสระอีดอเด็ก
ก็
สระอีมอม้าคอควาย
obsidian นะแบบมีแบบ
พิมพ์ครับ
obsidian
นนทบุรีนอหนูทหาร
bedrock ป่ะ จุ๊บเนี่ยฮะวางไข่อย่างงี้เสร็จก็
ทหาร
วางของปุ๊บมันก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น diamond นี่ได้ป่าวะไม่ใช่ดิ เอาอีสักเกิดมา จุ๊บนี่มันก็มีจะพันนี้นะ มันได้แล้ว ไม่ได้นี่ได้ อ๋อก็จะมีเยอะแยะนะคะวิธีเทมันก็ นี่นะเอาแท่งนี้ไปกดตรงมันนี้นะกดคลิกนะแล้วเราจะได้มังกร มานะแล้วใช้พันอะไรก็เอาพันนั้นไปกดอย่างเช่น diamond นะจะได้มี3 3 2วะ ดูตัวอย่างว่าสองหัว ตัวเบิ่มเลยนะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ shadow นะ ไอซัดมันเลยโต เนี่ยกดเนี่ยจะกว่ามันจะโตนะมันโตมันก็จะได้อย่างนี้มานะ อันนี้ก็เป็นน้ำไอซัดนี่ไอเหี้ย เนี่ยมันจะบั๊กไงมันมีบั๊กนี่ นี่มันเป็นอะไรที่เหี้ยมากอ้าวผมค้าง คืออะไร เฮ้ย mod error วะ ไอ้เหี้ย โอ้โห เล่นเอาสมอตกูค้าง อะไรเนี่ย เด้อมันก็จะช่วยจัดการม็อบให้นะ นี่ ตัวน้ำนี่เราจะเทมันนะ จูจูจู นี่เราจะได้ตัวน้ำออกมา แล้วก็ ตัว obsidian ไหนดอนู่น นะครับ obsidian อยู่ตรงนู้นนะ กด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 โอ้ ตัว obsidian ก่อน บับ บับบับ ไหนหันหน้าคือมันก็บับไปหันหน้าไปตรงนี้มันก็เลี้ยวตรงนี้หันหน้าลงมันก็จะลงอย่างนี้นะบับบับ พับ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  บับบับบับพ่นไฟไม่ได้นะ พับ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 ฟูลงลง อย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ มีกี่พันผมไม่ทราบนะลืมไปละ โอ้โหแล้วหญิงแล้วนะ มีอะไรอ่ะ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับโอเคนะครับ รอเช้าก่อนรอเช้าก่อนเดี๋ยวรอให้เช้าก่อน ยังนอนนะนอนนอนนอน โคตรแหละ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าความแหลกที่สมจริงนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยแป๊บหนึ่งครับ ไม่มีคนมา อะไรก็แบบนี้นะ โอเคนะก็มีคนมาเล็กน้อยแล้วก็อะไรแบบนี้เนาะ โอเคนะครับ มันนี้ก็น่าสนใจพอตัวเลยแหละ นะ สนใจมากเลย พับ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  พับพับ พับพับ พับพับพับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบาย ใครมา
ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้